Fight Club Thailand is getting it done, brother.
2 1
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ดินแดนแห่งสุภาพบุรุษลูกผู้ชายครับผมตอนนี้ผมอยู่กับสุภาพบุรุษทั้งสองท่านแล้วครับท่านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
หนึ่งครับผม
หนึ่งมาจากไหนครับ
เยาวราชครับ
เยาวราชหนึ่งทำอาชีพอะไร
รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไปนะครับ ท่านนี้ชื่อว่าอะไร
โชคครับ
โชคมารอบที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่3แล้วครับ
รอบที่3แล้วโชคมีอาชีพเป็นอะไร
เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่
ทำไมถึงติดใจมารอบที่3
ก็คือแบบเหมือนผมได้เปิดประสบการณ์ผมมากขึ้นครับได้เจอคู่ต่อสู้แบบหลากหลายได้เจอเชิงมวยแบบหลากหลายผมก็เลยชอบ
ครับผมสองคนนี้เคยรู้จักกันมาก่อนไหมครับ เคยมีเรื่องกันมาก่อนไหมไม่เคยมีเรื่องครับจบจากนี้เราคือเพื่อนคือพี่คือน้องนะครับข้อห้ามนะครับห้ามโจมตีอวัยวะเพศห้ามโจมตีลูกกระเดือกห้ามโจมตีกระดูกสันหลังห้ามจับทุ่มที่เหลือกฎคือไม่ไปกฎเราเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษได้เต็มที่เตรียมตัวครับ ใส่ฟันยาง ชนหมัดกันหน่อยครับ พร้อมครับพร้อมไป ไหวไหมโชค ไหวไหม ดูดิดูการดิ
ขอไฟหน่อยพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
นิด
ไม่เป็นไรนิดเดียวเดียว
เดียวนิดเดียวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไหวไหม
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
ไหวไหม
หายใจเข้าลึก หายใจเข้าลึกไหวเปล่า
เหลือเวลาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว 2 นาที
ขอดูหน่อย
ไม่เป็นไรพี่
เหลือ2 นาทีเหลือ2 นาที
ได้แค่แชมป์
ช้าง
หายใจเข้าลึกหายใจ
ไหวไหม
เขาจับอยู่นะเขาจับอยู่นะครับ
เข้าลึก
ยุบนิดหน่อย กระดูกแตกนิดหน่อยไหวไหมครับ
ไหวไหมไหวไหม
ถามเล่นก่อน
ไม่ไหวก็พอเลยอย่าไปคิดมาก
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะเหมือนว่ากระดูกเรายุบนิดหน่อยนะ
ใช่
กระดูกยุบนิดหน่อยนะกระดูกยุบนะ
อยากสู้ต่อไหม
กระดูกยุบนะ
อยากสู้ต่อเปล่า
อยาก สู้ต่อครับ
หายใจเข้าลึก
สู้ต่อครับ ไป ไปกลางวงกลางวงกลางวงถอยไปกลางวง ไป แยกครับแยกครับแยกครับแยกแยกแยก ต่อได้ต่อได้ ออกซ้ำแผลเดิม
ยุบอยู่แล้วไม่เป็นไรต่อยได้ยังหายใจได้หายใจได้
ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหว ไป
เบื่อครับเบื่อ หมดแล้ว เอาวะ เอาวะ เบื่อ แรงเข้าแรงครับเขาเบื่อ ได้อยู่
ไหวเปล่า ชูมือครับ หนึ่ง สองไหวไหมชื่ออะไร ต่อได้มาไป ยกครับ มาบอกให้ชาวโลกรู้ดิ บอกให้ชาวโลกรู้ดิโชคบอกดิ ยังไงถอดฟันยางก่อนถอดฟันยาง
พี่น้องทุกคนครับ เรามาตรงนี้คุณคิดว่าเราอาจจะ ระบายความแค้นมาเจอกัน แต่พอสุดท้าย เราก็กอดคอไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับตบมือสองคนครับ